สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ดวงรายสัปดาห์วันที่หนึ่งถึงแปดนะ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ จะบอกว่าฟ้าหลังฝนงดงามเสมอเริ่มต้นเดือนใหม่สุขสดใส อิ่มเอมเปรมใจ อย่าไปคิดอะไรเยอะนะ จบจบกันไปเคลียร์กันไป พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง ไม่พูดก็ไม่มีปัญหา หันหลังให้ความวุ่นวาย หันหลังให้ปัญหาต่างๆ แล้วจะอยู่อย่างสงบ ห้าเหรียญหันหลังให้ ห้าไม้เท้าไม่รบรา ไม่รบรา ไม่ต่อความยาวสาวความยืด ไม่ด่ากัน ไม่ทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นอยากมีความสุขต้องทำอย่างไรบ้าง หนึ่ง เปลี่ยนงานย้ายงาน คืออยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่นะ ห้าไม้เท้ามันคือความหมายของความขัดแย้ง คนเราความคิดทัศนคติมันไม่ไปในทิศทางเดียวกัน อยู่กันไปก็ทะเลาะกัน ประชุมกันปรึกษากันก็มีแต่เรื่องให้ปวดใจ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง คือความคิดและทัศนคติของคนในที่ทำงาน สอง เงินเดือนผลประโยชน์ค่าตอบแทน อยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้เงินเดือนน้อยเกิน แล้วมีแต่ปัญหามีแต่ความขัดแย้งอีก ทำงานก็ได้ค่าแรงไม่คุ้มค่าบายบายนะ สิบถ้วย จบ จบ เริ่มต้นใหม่ สุขสดใส มีชีวิตใหม่ เพราะฉะนั้นฟ้าหลังฝนสวยสดงดงาม แต่ถ้าอยากอยู่กับความขัดแย้งก็แล้วแต่ สำหรับบางคนที่ไม่มีตัวเลือกจริงๆก็รูดซิปปาก ไม่พูด ไม่เถียง ไม่อะไรใดๆ ไม่แสดงความคิดเห็น จบ แค่นั้น แล้วจะอยู่ได้ ลูกน้องบริวาร สำหรับคนที่เป็นเจ้านาย สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้านายที่ดีคือเจ้านายที่มีเมตตา ให้ค่าแรงที่ เขาเรียกว่าอะไรเดีย มันก็ควรสมเหตุสมผลนะเนาะ แต่ถ้าจ้างลูกน้องแพงไปอะ แล้วมันทำงานให้เราไม่คุ้มอะ อันนี้เหนื่อย อันนี้บอกไว้เลยนะ กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือห้าไม้เท้าเนี่ย ลูกน้องที่ไม่เชื่อฟัง สื่อสารอะไรก็ไม่เข้าใจ ไม่ให้ความร่วมมือที่ดีอะ ไป ไปไหนก็ไปนะ จบซะ เคลียร์ซะ รีบเคลียร์ตัวเองตั้งแต่สัปดาห์แรก แล้วสัปดาห์ต่อๆไปมันจะได้ดี เพราะมันมีปัญหาอยู่ มันมีอุปสรรคอยู่ การเงินช่วงนี้ก็เบาๆหน่อย เบาๆในที่นี้เนี่ย สัญลักษณ์ของไพ่ ห้าเหรียญกับห้าไม้เท้าอะ อย่าใช้เงินเกินตัว ถ้าเราใช้เงินเกินตัวเงินช็อตแน่นอน เห็นไหม มันยุ่งเหยิง มันวุ่นวาย มันจะชักหน้าไม่ถึงหลัง มันจะอีรุงตุงนาง รายจ่ายที่เกี่ยวกับลูกน้องบริวาร รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว แล้วช่วงนี้อย่าไปเม้นด่าอะไรใครไปเรื่อยนะจ๊ะ เสือโซเชียลทั้งหลายอะ ระวังด้วยนะจ๊ะ มันจะมีปัญหากันได้ เสียเงินเสียทองฟ้องร้องกันนะ อย่าแสดงความคิดเห็นอะไร เพราะบางทีขัดหูขัดตาขัดใจบ้างก็ช่างมันเถอะนะ ช่วงนี้อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยข้อที่หนึ่ง สอง อย่าสร้างปัญหาให้ตัวเองเดือดร้อนหาเรื่องเสียตังค์ สาม อย่ารีบร้อนเป็นหนี้ คือช่วงเนี้ยระยะเนี้ยอย่าเพิ่งไปกู้ไปยืมอะไรใดๆ หมุนก่อน ใช้ก่อนนะ แล้วอะไรอะไรจะคลี่คลายมันเป็นช่วงระยะเวลาแค่เจ็ดวัน อดทนแค่เจ็ดวัน อย่าเพิ่งซื้อ อย่าเพิ่งเป็นหนี้ อย่าเพิ่งกู้ และ อย่าเพิ่งลงทุน ไม่สนับสนุนนะ อย่าเพิ่งลงทุนในระยะนี้ เพราะมันจะเจ๊ง เห็นเขาเทรดหุ้นกัน เห็นเขาเทรดทองกันนู่นนี่ ย้อนกลับมาถามตัวเองจ้ะ เธอมีความรู้หรือเปล่าคะ ถ้าเธอไม่มีความรู้หยุดไว้ตรงนั้นค่ะ รายจ่ายในครอบครัวเอาเฉพาะที่มันจำเป็นเนาะ เรื่องบางเรื่องบางอย่างก็ยังไม่ต้องใช้ ยังไม่ต้องซื้อก็เอาไว้ก่อนเนาะ แต่ก็มีนะ เลขที่เกี่ยวกับครอบครัวที่มันจะให้โชคให้ลาภเราได้อะเลขอายุบริวารลูกหลาน เลขบ้านเลขที่นะ การเงินช่วงเนี้ย ระวังอีกเรื่องหนึ่งคือผลประโยชน์ ตกลงอะไรกับใครช่วงนี้ตกลงกันไม่ได้นะ ใครคาดหวังว่าจะซื้อจะขายอะไรช่วงนี้ตกลงกันไม่ได้ค่ะ ทะเลาะกันจ้านะ ไอ้นี่อยากได้ถูก อีนี่อยากได้แพง คนซื้อก็อยากได้ถูกๆ คนขายก็อยากได้แพงๆนะ ทำบุญ ไพ่ห้าเหรียญเนี่ย มันเป็นไพ่ขอทาน มันเป็นสัญลักษณ์ของคนเร่ร่อนร่อนเร่พเนจร ทำบุญกับเด็กกำพร้า ทำบุญกับคนตาบอด ทำบุญกับคนยากไร้ หรือ เดินมาริมถนนข้างทาง เจอขอทาน ก็ทำบุญกับขอทานได้ ส่วนใครจะทำบุญกับเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์กับอาจารย์วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน อยากร่วมบุญก็ทักแชทมาเดี๋ยวส่งเลขให้นะจ๊ะ ร่วมบุญกัน แต่ถ้าใครไม่สะดวกใจก็ไม่ต้องทำ ไปทำในแบบที่เราสบายใจ เจอขอทาน เจอคนตาบอดร้องเพลง เธอก็ห้าบาทสิบบาทเธอทำไป ทำน้อย แต่เธอทำด้วยใจบริสุทธิ์อ่ะ เธอก็ได้บุญเหมือนกันนะจ๊ะ ส่วนเรื่องของความรัก ความรักเห็นแล้วก็อีรุงตุงนางอยู่นะ ซัดกันนัวอยู่นะ ห้าไม้เท้ามันเป็นไพ่ปัญหา คุยกันไม่ค่อยเข้าใจ คุยกันสามคำทะเลาะกัน แต่มันก็ไม่เลิกนะ แปลก ทะเลาะกันดีกัน อ้าว หายกันแล้วเหรอ หายกันแล้วเหรอ หายโกรธแล้วเหรอ อะไรเงี้ย เฮ้ย สิบถ้วยก็ร้องเพลงด้วยกัน เต้นระบำด้วยกัน สักพักทะเลาะกันใหม่สักพักงอนกันอีกแก้ว หันหลังให้กันอีกแก้ว มึงไม่ง้อกู กูไม่ง้อมึง กูไม่แคร์มึง กูไปก็ได้ อะไรไม่รู้ ลากลากเลิกเลิก ร้อยวันพันเหตุการณ์ เรื่องนี้ทะเลาะกัน เรื่องนี้เห็นด้วย เรื่องนี้โอ้นะ สนุกสนาน ความรักสำหรับคนมีคู่ คนวันเสาร์เป็นสีสันชีวิต เรื่องบางเรื่องยอมได้ก็ยอมไปเถอะ จริงๆ ถ้าคุณรู้ว่าเถียงไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ทะเลาะกันไปก็เท่านั้นนะ ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อยู่ด้วยกันด้วยความสงบสุขดีกว่านะจ๊ะ สำหรับคนโสดไม่พร้อมก็อยู่คนเดียวไปก่อน โฟกัสไปที่เรื่องงาน โฟกัสไปที่เรื่องของการจัดการปัญหาชีวิต โฟกัสไปที่เรื่องของครอบครัว เพราะว่า ยังย้อนแย้งในชีวิต ใจหนึ่งก็อยากมีใจหนึ่งก็ไม่อยากมีใจหนึ่งก็แอบหวังว่าคนเก่าจะกลับมาอ่ะ ให้ความหวังตัวเองต่อไปไม่พร้อมไม่ต้องเปิดใจนะจ๊ะช่วงเนี้ยเวลาจะทำอะไรตัดสินใจให้เด็ดขาดอย่าย้อนแย้งในตัวเองจะอยู่หรือจะไปจะทำอะไรนะทะเลาะกับคนอื่นไม่น่ากลัวเท่ากับทะเลาะกับตัวเองนะเพราะว่ามันจะเถียงกันจะหนึ่งหรือสองจะซ้ายหรือขวาเถียงกันไม่จบสุดท้ายไม่มีคำตอบนะจ๊ะไพ่ปัญหาไพ่ความขัดแย้งขึ้นแบบนี้นะไพ่การเงินเดือดร้อนติดขัดแบบนี้นะ บูชาพญานาคเถอะ ลองไหม ใครไม่เชื่อลองบูชาไหมว่าการเงินจะดีขึ้นจริงไหมสำหรับเรื่องเงินเนี่ยพญานาคอาจารย์กล้าการันตีมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายเงินเข้าตลอดใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดีใครไม่มีโชคมีลาภบูชาแล้วดี ใครที่มีปัญหากับแฟนบ่อยใครที่ชอบทะเลาะกับชาวบ้านบ่อยๆบูชาแล้วดี เสริมเสน่ห์เสริมเมตตามีคนรักใคร่เอ็นดูเสริมความสามัคคีในหมู่คณะป้องกันคุณไสยไสยศาสตร์สะท้อนสิ่งไม่ดีองค์นี้สองสามเก้าองค์นี้สองสามเก้าส่งฟรีไม่มีปลายทางส่งฟรีไม่มีปลายทางอยากได้แคปหน้าจอแล้วทักแชทส่งมาจ้ะ เลขเด่นเลขมงคลหนึ่งศูนย์ห้าห้าเลขเด่นเลขมงคลหนึ่งศูนย์ห้าห้าหรืองวดนี้หวยจะออกห้าห้าไม่รู้แล้วก็ดูบ้านเลขที่ติดไว้หน่อยก็แล้วกันสุขภาพระวังจะวางเจ็บขาเจ็บเข่าเจ็บเท้าจะเกี่ยวกับขาจะเกี่ยวกับเท้าจะเอ็นจะกล้ามเนื้อต้องระวังใครอยากเช็คดวงส่วนตัว ทักแชทมาได้ ดูดวงไพ่ยิปซีนะเริ่มต้นหนึ่งคำถามสามสิบเก้าบาทกดไลค์กดแชร์หนึ่งศูนย์ห้าห้า หนึ่งศูนย์ห้าห้า ฟ้าหลังฝนสวยสดงดงามนะจ๊ะสวัสดีค่ะ